อันนี้
ผู้ที่พยายามฝึกจิตฝึกใจฝึกตนเองอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่านี่มันเกี่ยวกับเรื่องของ ทางใจนะ เพราะถ้ากลางดึกกลางดื่นเนี่ย
ครับ
เรายังไม่ได้เจอใครเลยสมมตินะ
ครับ
แต่เรามีความคิดนึกทางใจ ใช่ไหมคะ แล้วความคิดนึกทางใจเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เรากระตุ้นตัวเราเองเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะไปฝึกจิตใช่ไหม อืมนี่เรื่องของการฝึกจิตนะ เมื่อเรามีความกระตุ้นเตือนคือจิตกระตุ้นตัวเอง โดยการที่ว่าอ่ะ ไปสถานที่ใหม่ ซึ่งเพราะอะไรจึงไปสถานที่ใหม่ ทำไมอยู่ที่บ้านสัปปายะหลายอย่าง เรื่องกินเรื่องอยู่ใช่ไหมคะ เรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องนอนเนี่ยสบายมากเลยที่บ้านอะแล้วทำไมถึงต้องขวนขวายไปในสถานที่ที่มันลำบาก
ครับครับ
ลำบากกว่าเยอะเลย อ่ะแต่ต้องไป เพราะอะไร จิตเนี่ยเวลาไปเจอสิ่งใหม่ๆเนี่ยเขาจะตื่น เขาเรียกจิตตื่น จิตได้เปลี่ยนอารมณ์ เมื่อมีอารมณ์ทำให้เขาตื่นขึ้นมา จิตก็พร้อมที่จะ ฝึกได้ แล้วถ้าหากว่าเมื่อจิตตื่นอย่างนี้แล้ว มันมีสิ่งหนึ่งที่กระตุ้นก็คือสิ่งที่เรียกว่าสภาวธรรมนะตัวศรัทธา
อืม
ไม่พ้นศรัทธานะคะ
ศรัทธา
ศรัทธา ศรัทธาเนี่ยจะเหมือนกับว่าเหมือนเป็นตัวกระตุ้นเหมือนกัน ให้เชื่อเรื่องการกระทำและผลของการกระทำที่ตัวเองเนี่ยตั้งใจมาเพื่อจะฝึกจิตตัวเอง เขากระตุ้นอยู่ข้างใน แต่ศรัทธาไม่ได้เกิดแต่สภาวะเดียวนะ ตรงนั้นจะต้องมีเจตนาเจตสิกซึ่งเป็นตัวตัวกรรม เป็นสภาวะที่กระตุ้นเตือนชักนำเพื่อนๆ
อืม
เพื่อบอก
เพื่อนๆว่า
ได้เวลาแล้วนะ
ครับ
อ่า เวลาเวลาเนี้ย เวลาประมาณตีหนึ่งอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับตีสามเพราะ <laughs> เราต้องตีสาม
ตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ย แต่ได้เวลาแล้วนะ อย่างเงี้ย
ครับครับครับ
ตื่นได้แล้วอย่างเงี้ย สิ่งนั้นมันกระตุ้นอยู่ข้างใน พอกระตุ้นอยู่ข้างในแล้วเมื่อ เอ่อ พลิกจิต เอ่อ พลิกร่างนิดนึง ขออภัยค่ะ พลิกร่างนิดนึงรู้สึกตัว อืม ฝึกละ ฝึกจิตในขณะที่อยู่ในอิริยาบถนอน และในขณะที่ฝึกนั้นน่ะ ตาไม่ลืมนะ ตาไม่ลืม นะ เพราะว่ามันตื่นใหม่ๆเนี่ย จิตจะยังไม่รับอารมณ์ที่ทำให้ฟุ้งซ่านเกิดง่าย
อ่าตอนนั้น
เนี่ยมันเหมือนกับว่า ขึ้นสู่ภวังค์ใหม่ๆ ไม่ใช่ลงภวังค์นะ ขึ้นสู่ภวังค์ จากภวังค์อ่ะ อ่ะ ตอนเนี้ยขึ้นสู่วิถีจิตละ ขึ้นสู่วิถีจิตใหม่ๆ
อืม
จิตมันเหมือนกับว่าได้ เอ่อ ร่างกายได้พักผ่อน จิตก็เลยอ่อนโยน
ครับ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 
เบาอ่อนควร เบาอ่อนควรแก่การงานที่ควรทำ
อ๋อ
เบาอ่อนควร เมื่อจิตเบาอ่อนควรก็เหมือนกระตุ้นให้ ฝึก ระลึกรู้ หรือว่ากำหนดลมหายใจเข้าออก หรือว่าได้อุบายอย่างอื่น พองยุบก็แล้วแต่
ครับครับครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ที่เป็นอุบาย ที่ทำให้จิตสามารถที่จะอยู่กับเนื้อกับตัวได้
ครับครับครับ
ไม่จิตอยู่กับเนื้อกับตัวนี้เขาไม่ได้เหมือนกับว่าอยู่ตลอดไม่ใช่นะ เขาก็เกิดดับเกิดดับอยู่ แต่ว่าเขามีร่างกายเป็นอุบายให้เขาใช่ไหมคะ เป็นอุบายให้เขาอยู่ได้อย่างต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เขาก็จะอยู่ได้นาน
ครับ
อย่างเงี้ย อ่า ในช่วงนั้นเนี่ยนะ ตัวเนี้ยมันกระตุ้นเตือนอยู่ แล้วสภาพธรรมที่เกิดขึ้นมาอย่างที่เราทราบกันก็คือไม่พ้นสภาวะที่เป็นโสภณะเจตสิกทั้งหลาย ที่เข้าไปประกอบกับมหากุศลทั้งหลาย แล้วมหากุศลทั้งหลายเนี่ยเป็นชวนะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นชวนะ ชวนะตรงนี้เนี่ยนะ ถ้าว่าโดย วิถีจิตที่เกิดทางใจนะ กามสุทธมโนทวารวิถีอย่างเงี้ยนะ เขาเป็นกามะ ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับกามจิตครับ
กามจิต กามะสุทธมโนทวารวิถี เกิดขึ้นมาโดยมีจิตสำนึกนะว่าว่าโดยเอ่ออะไรนะ บัญญัติธรรมขึ้นมาเป็นโวหารนะนะ มีจิตสำนึกที่จะฝึก เนี่ย เรื่องของการฝึกจิตขึ้นมา เขาเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าว่าโดย การทำงานของเขา เขาทำหน้าที่เสพอารมณ์ ถ้าว่าโดยวิถีพระตีนะทะก็ได้ พระตีนะทะ หรือว่าพระ ตีตีนะทะ ตีหนึ่ง ถึงตีห้า
ครับ
พระตีตีตีนะทะ
ครับ
ได้นะคะ
ครับ
คือเพราะอะไรจึงมี อตีตภวังค์หนึ่ง ถึงอตีตภวังค์ห้าขณะ แล้วเป็นอารมณ์ที่ชัดมากด้วย เหลื่อมล้ำกันแค่ไม่เท่าไหร่เองใช่ไหมคะ แต่สามารถที่สิ้นสุดตถารมณวาระได้เหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของความเร็วแต่ว่าชัดเจนนะ อารมณ์ทางใจเนี่ยโดยมากเนี่ย อย่างที่บอกตะกี้ว่าการรับอารมณ์เนี่ย มโนทวาราวัชนีหนึ่งค่ะ ตัวเนี้ยรับอารมณ์โดยความเป็นมหากุศล เร็วมาก แล้วก็นอนอยู่ก็ไม่ต้องอาศัยการเห็นการได้ยินใช่ไหม
ใช่
ในขณะที่นอนอยู่อะนะไม่ต้องอาศัยสิ่งนี้เกิดขึ้นทันทีเนี่ย
เสพอารมณ์
มหากุศลจิตดวงดวงที่หนึ่งก็ได้ หรือดวงใดดวงหนึ่งในจำนวนแปดดวงนั้น เกิดขึ้นมาเสพอารมณ์ โดยความเป็นมหากุศลทันทีเลยอย่างเงี้ย อันนี้ยกมหากุศลนะ แต่ถ้าหากว่า รู้สึกตัวขึ้นมาฟุ้งซ่านทันที น้อมไปหาบุคคลเรื่องราวสถานที่ที่คุ้นเคยอย่างเงี้ยนะ เหมือนกัน มโนทวาราวัชนจิตหนึ่งเกิดขึ้นมา อกุศลดวงใดดวงหนึ่ง ในจำนวนสิบสองดวงนั้นเกิดขึ้นมา ในขณะที่นอนอยู่นั่นแหละ ตายังหลับอยู่เลย หูก็ไม่ได้ยินเสียงอื่น นอกจากว่าความรู้สึกคิดนึกทางใจมันมีพลังขึ้นมา เกิดความชัดเจน เนี่ย เห็นไหมคะ น้อมไปหาอารมณ์ได้ง่ายเลย แล้วมีกำลังมากและชัดเจนมากอีกต่างหาก
อืม
ถ้าเราสังเกตนะ ถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่เห็นสภาวะเหล่านี้นะ โดยการที่พรุ่งนี้ตื่นเช้าขึ้นมา ถ้ารู้สึกตัวปั๊บเนี่ย ความรู้สึกพวกนี้มันคืออะไร บุญหรือบาปเกิดขึ้นมา
ครับครับครับ
นะ เมื่อบุญหรือบาปเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาเยอะมาก เร็วมาก ควบคุมไม่ได้ จริงๆแล้วถ้าบุคคลผู้ที่เข้าไปเห็นสภาวะตรงนั้นจริงๆเนี่ย จะแยกเป็นส่วนๆได้ แยกส่วนๆได้เลยนะว่า เกิดขึ้นมาแล้วก็หายไปจริงๆ แต่คนที่ไม่ได้ฝึกอย่างนี้เนี่ย พอเกิดขึ้นมาแล้ว ไปต่อ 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 จนกระทั่งบัญญัติเกิดขึ้นมา
อืม
ก่อนหน้านั้นเป็นปรมัตถ์
อืม
เกิดต่อ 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 เยอะมาก จนกระทั่งว่า โอ้ย เศร้าใจกับคนนั้นอีกละ
อืม
ดีใจกับคนนั้นอีกละ
อืม
ในขณะที่นอนนั่นแหละ
อ่า ครับ
อิริยาบถนอนนั่นแหละ ยังไม่ได้ลุกจากที่นอนเลยนะ ความรู้สึกดีใจเศร้าใจเกิดขึ้นมาในขณะนั้นเลย อันนี้เรียกว่าวิถีทางใจนะ แล้วก็ชัดเจนมากเลยนะ
อืม เป็นสุทธะ
สุดท้ายค่ะ
อืม
เพราะในขณะนั้นเนี่ยมันสะสมไว้แล้ว เราคงเคยได้ยินที่บอกว่าจิตอะมันสะสมอารมณ์
อืม
ใช่ไหม
ครับ
มันสะสมอารมณ์ เมื่อสะสมไว้มากๆนี่มันไม่แปลกเลย เพราะว่าจิตเนี่ยไปหาอารมณ์ใหม่มาตลอดเลย
อืม
อืม
ใครที่พาไปหาอารมณ์ใหม่ก็คือตัวตัณหาโลภะ
อืมอืม
พาไปหาอารมณ์ใหม่ โทสะพาไปหาอารมณ์ใหม่ได้ไหม ได้ ใช่ไหมคะ แต่ทำไมถึงบอกว่าโทสะพาไปหาอารมณ์ใหม่ได้ ไม่พอใจในบุคคล เดินไปหาเลย หรือไม่ขับรถไปหาเลย ไกลแค่ไหนก็ไป
ครับครับ
ในขณะที่ขับรถไปเนี่ยถามว่าความโกรธที่เป็นธรรมารมณ์อะค่ะ
ครับ
มันหายไหม ไม่ได้หาย ตลอดเส้นทางไม่รู้กี่กิโลนั่นน่ะ โทสะเกิดทั้ง ทั้งเส้นเลย
คละกรุ่นไปเลยอืม
<laughs> ความขุ่นมัวเกิดทั้ง ทั้งเส้นเลย
ใช่ครับ
เพื่อที่จะไปหาคนคนนั้น คนนั้นเป็นเป้าหมาย ก็คือเป็นอารมณ์ ในขณะที่ขับรถอยู่เนี่ย คนนั้นก็ไม่ได้มานั่งด้วยกับที่รถใช่ไหม แต่น้อมไปหาบุคคลนั้นอะอย่างต่อเนื่องเลย แสดงว่าบุคคลนั้นเนี่ยทำให้จิตเนี่ยเคยจำไว้ว่าเขาเคยทำอะไรกับเราไว้ ถึงได้น้อมไปเหลือเกิน เหมือนกัน บุคคลนั้นทำให้เรารู้สึกชอบใจอยากไปหา เหมือนกันเลยนะคะ นั่งรถก็ดีเดินก็ดีก็ไปหา เพราะอะไร เพราะว่าทุกอย่างมันสะสมอยู่ในใจเกี่ยวกับเรื่องของวิถีจิตเกิด ต้องมีอารมณ์อย่างที่บอกนั่นแหละ ไม่พ้นเรื่องตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันง่ายสำหรับการที่แบบว่า ถ้าเราจะรู้ได้อย่างไรว่า สุทธมโนทวารวิถีเกิดได้ยังไงอย่างเงี้ย แล้วตอนไหนที่มีความชัดไม่ชัด มีตีมาก มีตีน้อยอย่างเงี้ยนะ ท่านแสดงความเหลื่อมล้ำกันใช่ไหมคะ ของจิตอะ แต่สามารถ สิ้นสุดที่ตถารมณวาระได้ หรือไม่ก็สิ้นสุดที่ชวนวาระได้ และเราก็สังเกตอีกนั่นแหละว่าที่ท่านแสดงเนี่ยมีสองวาระ มีตถารมณวาระกับชวนวาระ ที่เราเคยเรียนมาเคยท่องมามีสี่วาระใช่ไหมคะ ตถารมณวาระ ชวนวาระ โวทัพพนวาระ แล้วก็โมฆะวาระ จำได้ไหมคะ จำได้
จำได้จำได้
<laughs> จำได้
จำได้ จำได้
<laughs> วาระวาระเหล่านี้เนี่ยก็คือการสิ้นสุด
ลืมนะลืม ครับ
นะ ถ้าวิถีจิตสิ้นสุดตถารมณวาระเป็นแบบไหนเข้ามาดูกัน
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้ไปหาบุคคลภูมิกันนะ ว่าเป็นยังไง มาดูหนังสือหน้า เจ็ดสิบแปด ค่ะ สุทธมโนทวารวิถีนะ เป็นภาพ มี สามสิบหก ประเภทนะคะ มีอตีตภวังค์ สามสิบเอ็ด สิ้นสุดที่ตถารมณวาระเกี่ยวกับกามชวนะ ยี่สิบเจ็ด อันนี้แยกออกมาเลย ยังไม่เอาโทสะมาแสดง อันนี้มีห้าประเภท รูปแบบวิถีค่ะ พระตีนะทะม้าช้างเจ็ดเต่าสอง แล้วก็มีภวังค์ อันนี้วิถีที่หนึ่ง อ่า จะต้องมีเก้าหลอเก้า สองสามสี่ แล้วก็แสดงเป็นวิถีที่ห้าเลย พระตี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 ห้าใช่ไหมคะ นะทะม้า แล้วก็ช้างเจ็ดเต่าสอง เห็นไหมคะ แล้วสังเกตว่า ภวังค์เนี่ยได้กามภวังคจิตสิบ มโนหนึ่ง กามชะยี่สิบเจ็ด เว้นโทสะสอง ตถาสิบเอ็ด นะคะ ภวังค์แรกภวังค์หลังเท่ากันใช่ไหมคะ สังเกตว่าถ้าว่าโดยบุคคล กามภวังคจิตสิบได้บุคคลแปดคนจำได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ภูมิก็ได้สิบเอ็ดภูมินะ
ใช่ครับ
ถ้าเรายกคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะ ในจำนวนแปดคนนี้ ถ้ายกเอา ทวิเหตุกะนะ ทวิเหตุกะปุถุชน
ครับ
อ่า ทวิเหตุกะปุถุชนหนึ่งคนเนี่ย ถ้าวิถีที่หนึ่งเขาเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ย พระตีนะทะม้า
ม้าช้างเจ็ด
ช้างเจ็ดขณะเต่าสองอย่างเงี้ยเรามาดูตัวเลขในนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
กามวังคจิตสิบเนี่ย ของทวิเหตุกะเนี่ยเป็นจิตดวงไหนคะ
ครับ ดวงที่สามสี่
ม วิดวงที่
อ้อ มอวิสามสี่แล้วก็
ดวงที่สาม ดวงที่สี่
เจ็ดแปด
ดวงที่เจ็ด ดวงที่แปด เป็นจิตประจำตัวประจำภพของเขาใช่ไหมคะ
ประจำภพ ครับ
อ่ะ มวิ อ่ะ มวิวิปสี่ ดวงใดดวงหนึ่ง ที่ทำหน้าที่ภวังค์
ใช่ครับ
มโนทวาราวชนะจิตหนึ่งดวง
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ตรงชวนะเจ็ดขณะเนี่ย มีกามะชวนะยี่สิบเจ็ดอยู่อะ ของทวิเนี่ยเขาจะได้เหลือเท่าไหร่ เขามีอกุศลได้ไหม ยี่สิบเจ็ดเนี่ย มีอกุศลสิบดวงเองนะ เพราะวิถีนี้ไม่ได้แสดงชวนะที่เป็นโทสะใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ โทสะไม่มี
ครับ
อ่า ทีนี้คนที่เป็นคนไม่มีปัญญาเนี่ย
ครับ
ได้ เอ่อ อะไรก็แล้วแต่คิดขึ้นมา นะ คิดถึงปุริสภาวะที่เป็นเพื่อนตัวเองก็ได้อ่ะ
ครับครับ
คิดถึงปุริสภาวะที่เป็นเพื่อนตัวเองแล้ว โลภะมูลจิต ดวงใดดวงหนึ่งในจำนวนแปดดวงนั้นเกิดขึ้นมา
ครับ
ตรงชวนะเจ็ดขณะเนี่ย นะ ว่าโดยรวมจิตของเขาเนี่ย มีอกุศลสิบดวงก่อน
ครับ
นะคะ หาสิมีไหม
ไม่มี
ไม่มี มอกุมีไหม
ไม่มี
มอกุมีไหม
โอ้มีมี
มี
มี
เขาทำบุญได้ใช่ไหมเออ
ใช่ครับใช่
มอกิได้ไหม
ได้
มอกิได้ไหม มอกิแปด
โอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
พระอรหันต์
โหนี่มีพี่พี่
แต่ ไม่ตะกี้ใช้จิตดวงไหนตอบอะ
กำลังจะแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ นะ
เออครับ
ไม่ได้ เพราะว่า เอ่อ ทวิเหตุท่านนี้เนี่ย บุคคลผู้ไม่มีปัญญาตั้งแต่เกิด
ครับ
เวลาเขาคิดถึงเพื่อนของเขาที่เป็นผู้ชายคนนึง อย่างเงี้ยนะ
ครับครับครับ
อ่า ผู้ สมมติทวิเหตุคนนี้ก็เป็นผู้ชายนั่นแหละ แต่เขามีเพื่อนอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นเพื่อนทำงาน เพื่อนกิน เพื่อนเที่ยวอะไรก็แล้วแต่
ครับครับ
นะ ทีนี้ตรงชวนะเนี่ย อกุศลสิบดวงเนี่ยว่าโดยรวมเกิดได้ มหากุศลจิตแปดดวงเกิดได้ ตถารมณะเนี่ยต้องดูนะว่าได้กี่ดวงก่อน ตถารมณะได้กี่ดวงคะ จำได้ไหม อ่า ใครจำไม่ได้มาเปิด ได้เจ็ดดวง มา มาเปิด
หน้าไหนครับ
เปิดตรงหน้า อาจารย์จะพาไปดู ไม่ยากเลยนะ มาดูหน้าหนึ่งสี่ศูนย์ อ่าถ้าบุคคลใดเรียนปริจเฉทที่สี่อยากรู้ว่านะบุคคลแต่ละคน <laughs> มีจิตของตนได้กี่ดวงนะมีตถาได้กี่ดวงมาดูนี่เลย
ครับครับ
เห็นไหม
ครับ
ดูย่อหน้าตรงกลางจำแนกตถารมณะจิตสิบเอ็ดโดยบุคคลแปด เว้นมัคคะบุคคลสี่เห็นไหมฮะ มาดูตรงทวิใช่ไหมคะ ทวิเหตุกะบุคคลหนึ่งมีตถารมณะจิตเกิดได้เจ็ดดวงคือสันติรณจิตสามมหาวิปากวิปากะญาณวิปยุตตจิตสี่ เห็นไหมคะ
หน้าไหนครับเนี่ย
หน้าหนึ่งสี่ศูนย์
ตรงไหนครับอ๋อ
หนึ่งร้อยสี่สิบ
จำแนกตถารมณะ
หนึ่งสี่ศูนย์
ทวิอ๋อครับ
เออ ทวิเห็นไหมคะ
ทวิ
แม่ต้องกอดต้องกอดนะเนี่ยเห็นไหม
อ่ะ
กอดแล้วไปชี้
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
แม่เห็นไหมคะ เออคุณรัฐเห็นไหม เออทวิเห็นไหมคะ เห็นหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
คุณบุญเห็นแล้วนะคุณรัฐเห็นหรือยัง
ครับ
เออเห็นแล้วนะคะ
ไหนชัด ไหนครับ
ก็ส่งเสียงหน่อยก็ได้นะคะ
ใช่อืม แซว
นะอันนี้ถ้าหากว่าวิถีจิตของทวิเหตุกะบุคคลนะ อ่าตถาก็มีแค่เจ็ดดวง มีสันติสามดวงมาได้หมดเลย มหาวิบากญาณวิปยุตตจิตสี่
หนึ่งสองสาม
มวิวิปสี่อุ้ยขออภัยค่ะมวิวิปสี่ นะมวิวิปสี่
ของเขาเอง
สันติสาม
ค่ะ
ของเขาเองเพราะเขาไม่มีปัญญาใช่ครับ
ใช่ เขาไม่มีปัญญาได้มาอีกสามนะที่ทำหน้าที่
ใช่ ต้องสันติต้องอีกสาม
อ่า มวิมวิวิปสี่นี้ทำหน้าที่ตถานะ
ครับอ๋อครับ
แต่มวิวิปสี่ อีกอันหนึ่งที่เขาทำหน้าที่ภวังค์อ่ะ
ฮะ
เขาทำหน้าที่สองอย่าง